หนูขอเงินสด1 ล้าน แหวนเพชร3 กะรัตแล้วก็เรือนหออีก6 ล้าน
แกมั่นใจว่าผู้หญิงคนนี้เหมาะที่จะเป็นแม่ของลูกแก เรื่องสินสอดพ่อก็ไม่มีปัญหา
พ่อเล่นละครปะเนี่ย ถามหน่อยเถอะ เงินเดือนคนสวนอะเท่าไหร่ กระเป๋าของหนูอะยังแพงกว่าเงินเดือนพ่อทั้งเดือนอีก อย่าบอกนะว่าจะเอาต้นไม้พวกเนี้ยมาเป็นสินสอดให้ออม
พี่ออฟอะเขารักฉันจะตาย ดูอย่างงานแต่งสิ เขาซื้อแหวนเพชรให้ฉัน พ่อตาแม่ยายเขาก็ยกเรือนหอตั้ง5 ล้านให้ฉัน ออม เธอทั้งสาวทั้งสวย เรียกค่าตัวแพงๆนะ
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอก วันเนี้ยที่ฉันนัดพี่มิวมา ก็จะคุยเรื่องนี้แหละ
แล้วนี่ยังไม่มาอีกเหรอ
นั่นน่ะสิ นัดไว้8 โมง นี่8 โมงครึ่งยังไม่มาอีก
ออม รอนานไหม
นั่นไง พูดถึงก็มาเลย สักพักหนึ่งแล้วพี่มิวทำไมเพิ่งมาล่ะ
อ๋อ รถมันติดน่ะ
แต่เมื่อเช้าพวกเรามาทางด่วนรถไม่ติดเลยนะ
พอดีพี่เอามอเตอร์ไซค์มา ขึ้นทางด่วนไม่ได้
ฮะ มาคุยธุระ เอามอเตอร์ไซค์มาเนี่ยนะ
เอ้า คุยธุระก็คุยได้นี่ ไม่เห็นเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เลย มีอะไรก็พูดมาสิออม เราเป็นแฟนกันนะ
ดี ยังจำได้เนาะว่าเราเป็นแฟนกัน ออมจะคุยเรื่องงานแต่งงานของเรา
งานแต่งงาน
ใช่ วันนี้เราจะต้องคุยเรื่องงานแต่งงานกันให้รู้เรื่อง
ออม นี่มันเรื่องสำคัญนะ ต้องปรึกษาผู้ใหญ่
ปรึกษาก็ปรึกษาสิ แล้วพ่อพี่มิวอยู่ไหน
เออ วันนี้
วันนี้ถ้าไม่ได้คุยกันให้รู้เรื่องนะ เราเลิกกัน
ฮัลโหลออม
พี่มิว พ่อพี่มิวอยู่หลังไหน
ถึงแล้วเหรอ อยู่หลังสุดท้ายอ่ะ พ่อพี่ทำสวนอยู่
ฮะ ทำสวน นี่พ่อพี่มิวเป็นคนสวนแล้วเนี่ย โถเอ้ย แล้วพี่มิวอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ใกล้ถึงแล้ว เมื่อกี้พี่ยางแตก เข้าไปหาพ่อพี่ได้เลยนะ
โอเค รีบมาก็แล้วกัน
อะไรคนสวนเหรอออม
เดี๋ยวเธอไปเจอก็รู้เองแหละเฟิร์น เสียอารมณ์ นุ่น ดูนุ่นดิ
เฮ้ยออม อย่าบอกนะว่านั่นพ่อสามีเธออะ
ใช่
เฮ้ย แต่นั่นมันคนสวนนะออม
อ้าว หนูออมหรือเปล่าลูก พอดีเจ้าหมิวมันโทรมาบอกเมื่อกี้นี้ว่าหนูจะมาหาพ่อ
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะ
จะมาคุยเรื่องแต่งงานใช่ไหม เข้ามาก่อนสิลูกมา เข้ามา
เออ
พูดตรงๆนะออม คนสวนที่บ้านฉันอะยังดูดีกว่าพ่อสามีเธออีก
ไม่ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวออมรอมิวดีกว่าค่ะ
งั้นตามสบายนะลูก เดี๋ยวพ่อขอตัวไปจัดสวนต่อ เดี๋ยวถ้าไม่เสร็จเจ้าของบ้านเขาจะมาว่าพ่อเอา
ค่ะ
ออม ฉันว่าเรากลับก่อนดีกว่า ดูทรงแล้วอะหวังจะมาเกาะเธอแน่ๆเลย
ไม่ต้องห่วงหรอกเฟิร์น ฉันไม่โง่ขนาดนั้นหรอก แต่ขอรอพี่มิวมาก่อน ฉันจะเอาคืนสักหน่อย จะจัดให้หนักทั้งพ่อทั้งลูกเลย
เป็นไงออม เจอพ่อพี่ยัง
คนสวนน่ะเหรอ เจอแล้ว
พ่อ
อ้าวมิว
ผมกับออมจะมาคุยเรื่องงานแต่งงานนะครับ
พี่มิว ก่อนจะคุยเรื่องงานแต่งงานอะเรามาคุยเรื่องสินสอดกันก่อนไหม
เอาสิ ได้สิลูก
อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องเข้ามาใกล้ก็ได้
แล้วหนูคุยกับทางบ้านหรือยังว่าสินสอดอ่ะเขาจะเรียกเท่าไหร่
ยังไม่ได้คุยหรอกค่ะ แต่หนูประเมินจากฐานะ รูปร่างหน้าตาของหนูแล้ว หนูขอเงินสด1 ล้าน แหวนเพชร3 กะรัตแล้วก็เรือนหออีก6 ล้าน
มิว
พ่อครับ ผมรักออมจริงๆนะครับ
เอาล่ะ ถ้าแกรักผู้หญิงคนนี้จริงๆ และแกมั่นใจว่าผู้หญิงคนนี้เหมาะที่จะเป็นแม่ของลูกแก เรื่องสินสอดพ่อก็ไม่มีปัญหา
สินสอดไม่มีปัญหา เฮ้ยออม ได้จริงๆด้วย
พ่อเล่นละครปะเนี่ย ถามหน่อยเถอะ เงินเดือนคนสวนอะเท่าไหร่ นี่กระเป๋าของหนูอะยังแพงกว่าเงินเดือนพ่อทั้งเดือนอีก ยังมีหน้ามาบอกว่าจะให้สินสอดทุกอย่าง
นี่แหละเขาบอกว่าคนสวนไม่เจียม
ออม ทำไมดูถูกพ่อพี่แบบนี้
หรือว่ามันไม่จริง อย่าบอกนะว่าจะเอาต้นไม้พวกเนี้ยมาเป็นสินสอดให้ออม ออมไม่เอาหรอกนะ
เฮ้ยออม ไม่เอาเหรอล้านต้นเลยนะ
ออม พี่ไม่คิดเลยนะว่าออมจะเป็นคนแบบนี้ พี่เราเสียดายเวลาทั้งหมดที่เราคบกันมา
แล้วฉันไม่เสียเวลาหรือไง โถเอ้ย ไอ้ลูกคนสวน
มิว ทำไมแกไม่หาผู้หญิงที่เหมาะสมกับแก ให้มันคู่ควรกับเรือนหอหลังนี้ พ่อซื้อเรือนหอหลังนี้ราคา12 ล้านเพื่อรอสะใภ้ แต่แกกลับไปคว้าผู้หญิงราคา5 บาทมาหาพ่อเนี่ยนะ
พ่อ นี่พ่อลองใจหนูเหรอคะ
หยุด อย่ามาแตะต้องพ่อผม เธอมันต่ำเกินไปที่จะเป็นสะใภ้ของพ่อพี่
พี่มิวก็เห็นพ่อบอกว่าจะทำสวนให้เจ้าของบ้านหลังนี้นี่
ก็ใช่ไงพ่อซื้อไว้ให้เจ้าของใหม่ นั่นก็คือลูกสะใภ้ของพ่อแต่มันไม่ใช่เธอออม
หนูรู้ไหมค่าจ้างในการจัดสวนน่ะเท่าไหร่
ไม่รู้ค่ะคุณพ่อ
หลักหมื่นหลักแสน บางส่วนก็หลักล้าน ทีหลังอย่าเที่ยวไปดูถูกอาชีพคนอื่นเขานะลูก มิวส่งแขกเดี๋ยวพ่อจะไปจัดสวนต่อ
ครับพ่อ เชิญออมเฟิร์นเธอด้วย
12 ล้านพี่มิวไม่คิดดูอีกทีเหรอ
ไป
จำไว้นะคะ ลูกสะใภ้ที่ดี ควรรู้จักการวางตัว อย่าเห็นแค่เงินเป็นปัจจัยสำคัญในชีวิตคู่ จนลืมสิ่งสำคัญ คือการเป็นที่ยอมรับ และการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในครอบครัวนะคะ
เธอจะลาอีกแล้วเหรอ
เออพอดีว่าลุงของเฟิร์นเสียค่ะ เฟิร์นก็เลยจะลากลับต่างจังหวัดเพื่อไปช่วยงานนะคะ
นี่ เธอลากลับไปแล้วลูกของเธอจะฟื้นขึ้นมาไหมฮะมันมีประโยชน์อะไรฮะ
อ้าวกีตาร์ไม่ขึ้นไปทำงานเหรอ
อ๋อ วันนี้ฉันลาน่ะ
แล้วเขียนใบลาเรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้ว ฉันส่งมาที่โต๊ะผู้จัดการแล้วล่ะ
อ๋อโอเคงั้นฉันไปทำงานก่อนนะ
อืม
อ้าวสวัสดีค่ะผู้จัดการ
สวัสดีจ้ะ ลาอีกแล้วเหรอ งานเก่าก็ไม่เสร็จ งานใหม่ก็เข้ามา ยังจะลาอีกเหรอ
คือผมต้องพาแฟนไปทำธุระนะครับ
ธุระอะไรของเธอ มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
คือแฟนผมจะไปสมัครงานแต่เขาไปไม่ถูกก็เลยจะให้ผมพาไปนะครับ
เหรอ เหตุผลแค่นี้เนี่ยนะ แล้วทำไมไม่ลาออกไปเลยล่ะ จะได้ไปสมัครงานทั้งคู่เลย เลือกเอาว่าจะลากิจหรือว่าจะลาออก หืม
ฮัลโหล วัน ลาไม่ได้แล้วนะผู้จัดการเขาไม่ให้ลา โอเค จ้าจ้า ขอโทษนะ
กีตาร์เป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ก็ผู้จัดการนะสิเขาไม่ให้ฉันลา
อ้าว ทำไมไม่ให้ลาล่ะ วันลาเธอก็ยังไม่ได้ใช้นี่
อืมก็นั่นน่ะสิ เห็นเขาบอกว่างานเข้ามาเยอะทำไม่ทันเขาก็เลยไม่ให้ฉันลาน่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกฉันบอกแฟนฉันไปแล้วแหละ ทำงานดีกว่า
นี่ค่ะผู้จัดการ
ขอบใจนะ
งานของเฟิร์นเสร็จครบหมดแล้วนะคะ มีอะไรอีกไหมคะ
อืม ไม่น่ามีแล้ว แต่ถ้ามีอีกเดี๋ยวฉันจะแจ้งไป
ค่ะผู้จัดการ งั้นเฟิร์นขอตัวก่อนนะคะ
จ้ะ
นี่เฟิร์นสั่งข้าวด้วยกันไหมเดี๋ยวฉันสั่งให้
อ้าวต้า นี่มันยังไม่เที่ยงเลย ทำไมรีบสั่งจัง
ก็ต้องรีบสั่งรีบกินไงผู้จัดการเขาบังคับให้ฉันทำโอน่ะฉันก็เลยกะว่าจะทำให้มันเสร็จๆไป
ฮะ แบบนี้ก็ได้เหรอ
อืม แล้วสรุปเธอจะเอาไหมเนี่ย
เออ งั้นฉันเอา กะเพราหมูกรอบแล้วกัน
ได้
ว่าไงคะแม่ ฮะ ลุงเสียแล้วเหรอ แล้วจัดงานกี่วันเหรอคะ ค่ะแม่ ค่ะค่ะ เดี๋ยวหนูจะรีบลากลับไปนะคะ ค่ะ
เธอจะลาอีกแล้วเหรอ วันนี้มันวันอะไรกันนะกันหนา มีแต่คนลา ไหนบอกเหตุผลของเธอมาสิ ว่าทำไมต้องลาด้วย
เออพอดีว่าลุงของเฟิร์นเสียค่ะ เฟิร์นก็เลยจะลากลับต่างจังหวัดเพื่อไปช่วยงานนะคะ
นี่ เธอลากลับไปแล้ว ลุงของเธอจะฟื้นขึ้นมาไหมฮะ มันมีประโยชน์อะไรฮะ
นี่ผู้จัดการพูดแบบนี้ได้ยังไงคะ ถ้าเป็นญาติของผู้จัดการล่ะคะ ผู้จัดการจะยังพูดแบบนี้อยู่หรือเปล่า
นี่เธอกล้าย้อนฉันเหรอ ได้ ถ้าเธออยากลานะ ฉันก็จะอนุญาต
ค่ะ งั้นเฟิร์นขอลา3 วันนะคะ
ฉันหมายถึงลาออก
อะไรกันคะผู้จัดการ เฟิร์นทำอะไรผิดเหรอคะ
ก็เธออยากลานะ เป็นไง สมใจไหมล่ะ งานที่ทำอยู่ มันคงสำคัญไม่พอ ไป ลาออกไปซะ
ผู้จัดการ
ใช่ ลาออกลาออกไปเดี๋ยวนี้เลย
บอส
เห็นไหม บอสยังคิดเหมือนฉันเลย ไปสิ ไปเขียนใบลาออกได้แล้ว
ไม่ใช่คุณเฟิร์นแต่เป็นคุณออมผมไล่คุณออก
อะไรกันคะบอส
คุณเป็นผู้จัดการก็จริง มีอำนาจสูงกว่าพวกเขาแต่คุณก็ต้องเคารพพวกเขา
ขอโทษค่ะบอสออมผิดไปแล้วจริงๆให้โอกาสออมด้วยนะคะ
คุณรู้ไว้ด้วยนะ เจ้านายกับผู้นำความหมายมันต่างกันคนที่เป็นผู้นำ ต้องรู้จักเห็นอกเห็นใจลูกน้อง ไม่ใช้อำนาจไปกดขี่คนที่มีตำแหน่งต่ำกว่าและก็ไม่ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะบอสขอโอกาสให้ออมอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ ผมเห็นว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกผมจะให้โอกาสคุณ
จริงเหรอคะบอสขอบคุณมากเลยค่ะบอส
แต่ผมจะหักเงินเดือนคุณเป็นการทำโทษ
ค่ะ
ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกคุณเตรียมตัวออกไปได้เลย
ค่ะบอส
คุณเฟิร์น
ค่ะบอส
ผมอนุญาตให้คุณลาแล้วก็ไปบอกคุณกีตาร์ด้วย
ค่ะบอสขอบคุณมากนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้น
Lovely Kids Thailand